สวัสดีครับช่างโมดครับจากร้าน Rungsap อะไหล่ยนต์ ร้าน Rungsap อะไหล่ยนต์มีสองสาขานะครับสาขาหนึ่งนครปฐมบริเวณอำเภอกำแพงแสนครับ อีกสาขาหนึ่งก็จังหวัดกาญจนบุรีครับอำเภอท่ามะกา คลิปนี้เรามาแนะนำการย้ำคลัตช์ครับ อันนี้ครับย้ำคลัตช์ก็คือว่าเปลี่ยนตัวนี้ครับอย่างตัวอย่างครับ เอาตัวนี้ใส่เข้าไปครับ ที่ของลูกค้ามาให้ย้ำหน้าร้านครับคือชามเนี่ยมันเป็นชามเนี่ยมันจะวิ่งแล้วมันจะเป็นรอยครับ เราก็เจีย มุดเนี่ยสามตัวออกไปเลยครับเดี๋ยวทำให้ดูนะครับอุปกรณ์ก็มีนี่ครับนี่คือแป้นย้ำครับแป้นย้ำเนี่ยมันจะใส่พอดีเลยครับอันนี้ครับไม่มีดิ้นไม่ได้เลยครับนะตัวนี้ต้องสั่งกึ่งครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับอีกฝั่งหนึ่งเราก็เอามาย้ำนี่ได้ครับนี่เราจะทำเป็นบ้านูนๆครับเอามาย้ำฝั่งคลัตช์นี้ได้ มันจะลองมูดหมดเลยครับพวกนี้แล้วก็ตอกลงไปครับ ครับหลังเลยครับก็จะลุ่มๆนี่ครับ ลุ่มๆนี่ปุ๊บเราก็เจียนี่ออกเหมือนกันครับ1 2 3 4 5 6นะครับ แล้วก็ใส่ยางย้ำคลัตช์แผ่นเอายางย้ำคลัตช์แผ่นมาให้ลูกค้าดู นะ ส่วนตัวนี้ครับทางร้านมีขายนะครับเป็นลูกยางที่อยู่ในก้อนคลัตช์ครับในก้อนคลัตช์ในตำรับมันจะมีครับลูกเขาเรียกลูกยาง ในก้อนคลัตช์ครับตัวนี้ของแท้เลยครับนะ สินค้าสั่งซื้อเข้ามาได้เลยครับร้าน Rungsap อะไหล่ยนต์เดี๋ยวย้ำให้ดูครับอุปกรณ์นี้ครับ ค้อน ตัวตอกครับ แล้วก็แกน แล้วก็หินเจีย เดี๋ยวจะทำให้ดูเลยนะครับ อันดับแรกเราก็ใส่เข้าไปเลยครับ นะ เจียมุดออกครับ อันนี้ก็เป็นลูกยาง นี่ครับสั่งซื้อเข้ามาได้ครับเอาเริ่มกันเลยนะครับ เจียมุดออกครับ เสร็จปุ๊บนะครับแล้วก็เจียเสร็จแล้วเราก็ตอกสามรูนี้ออกครับ นะ นี่ครับตอกออกแล้วก็นี่ครับเอานี่ออกไป ทิ้งไปเลยครับ ทิ้งไปเลยคราวนี้เราก็จะได้ชิ้นนี้เป็นของเดิมครับ ของเดิมแท้ติดรถครับ คราวนี้ก็ย้ำชามนี่ครับเดี๋ยวให้ดูครับตัวนี้ไม่แท้นะครับบอกก่อนครับเป็นเกล็ดรอง ของแท้ไม่ได้ทำผลิตมาครับ เสร็จปุ๊บเราก็ใส่เข้าไปให้ตรงรูครับ นี่ครับใส่ให้ตรงรู ใส่ตรงรูสามรูครับแล้วมันก็จะมีสลักมาให้ครับมีมุดมาให้ มุดมาให้
ขออนุญาตซูม
มีมุดมาให้ครับ ใส่หมุดเข้าไปใช่ไหมครับ ขั้นตอนต่อไปครับแล้วก็นี่เลยครับ ตรงนี้ใส่เข้าไปมันจะไม่ดิ้นไม่ได้เลยครับเพราะตรงนี้มันจะบังคับเลย มันจะไกลไปไหมกล้องเนี่ย เดี๋ยวตอกให้ดูนะครับวิธีการตอกนะครับเราก็ตอกย้ำไปเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับไม่ใช่ฝั่งเดียวฝั่งเดียวมันจะ
ค่ะซูมแล้วค่ะ
เบี้ยวครับ เนี่ยครับ นี่ครับตอกไปเรื่อยๆย้ำไปเรื่อยๆครับ นี่ครับ โอเคครับ เรียบร้อยครับสวยงามเดี๋ยวผมจะหมุนโชว์ลูกค้าเลยนะครับหมุนโชว์ความกลม เดี๋ยวจะหมุนโชว์นะครับหมุนโชว์ลูกค้าครับรับประกันครับถ้าทำไปเบี้ยวเราทำให้ใหม่เลย นี่ครับกลมบล็อกเลยครับ ไม่ต้องกลัวเหวี่ยงครับ นะโอเคครับก็ จะเสนอราคาไปเลยครับไอ้ตัวนี้200 บาทนะครับ ส่งอันเนี้ยมาให้เราทำเราคิดค่าอุปกรณ์พร้อมย้ำ200 บาท ค่าส่งต่างหากนะครับ แล้วก็ตัวนี้ มีขายครับลูกยาง หรือไม่ก็ซื้อเป็นก้อนใหม่ๆของเราไปเลยครับอย่างนี้ นะตัวนี้เป็นเกรดรองครับ รองจากของแท้แล้วตัวนี้แท้ติดรถแท้ติดรถมันจะแพงมากครับ ไอ้ตัวนี้เท่าไหร่เอ่ยแอดบอย ตัวนี้300 กว่าบาทนะ300 กว่าบาทประกาศ ตัวนี้200อย่าลืมนะครับชุดนี้ก็อยู่ที่ประมาณ น่าจะประมาณ500 กว่าบาทครับเนี่ยเราก็จะได้ของใหม่ไปใช้แล้ว โอเคครับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ